ที่รักคะเงินเดือนของคุณเดือนนี้คุณยังไม่ได้ให้ฉันนะ
เงินเดือนของผมทำไมต้องให้คุณอ่ะ
แต่ในบ้านก็มีค่าใช้จ่ายนะไม่งั้นคุณโอนให้ฉันเดือนละ3,000ก็ได้
อะไรเงินเดือนคุณก็มีมาเอาเงินผมทำไม ไม่กินแล้วไปล้างชามเลย
ขอโทษค่ะฉันผิดเองฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
เนี่ย ทำไมไม่ซักเสื้อผ้าให้ผมอ่ะ
ก็ซักเองได้นี่ คุณอย่าคิดแต่จะให้ฉันซักให้ได้ไหม
แล้วข้าวผมอ่ะ
ขอโทษนะแต่ฉันไม่ได้ทำไว้ให้อ่ะคุณอย่าคิดแต่จะให้ฉันทำกับข้าวไว้ให้ได้ปะ
เฮ้ยทำไมน้ำโดนตัดอ่ะ
ฉันจ่ายแต่ส่วนของฉันเหลือแต่ส่วนของคุณที่ยังไม่ได้จ่ายคุณอย่าคิดแต่จะให้ฉันจ่ายค่าน้ำทั้งหมดได้ปะแล้วเดี๋ยวไฟก็จะถูกตัดแล้วนะทีนี้ก็จะไม่มีทั้งน้ำไม่มีทั้งไฟ แล้วก็ เดี๋ยวฉันจะไปอยู่บ้านแม่สักพักนะ
แต่เราเป็นผัวเมียกันนะมีเมียที่ไหนเขาทำแบบนี้มั่ง
ถ้าคุณไม่บอกฉันคงลืมไปแล้วนะว่าเราเป็นผัวเมียกันคู่อื่นที่เขาอยู่ด้วยกันอ่ะเขายังต้องแชร์ค่าน้ำค่าไฟกันเลยแต่นี่คุณทำตัวเหมือนคนขี้งกห่วงแต่รายรับของตัวเองความสุขที่มันมีมาก็มาจากการที่ฉันต้องเสียสละของตัวเองแล้วนี่คุณยังนับว่าเราเป็นผัวเมียกันอยู่อีกเหรอ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ